ສະບາຍດີ LT Vision ลาวช่วยไทยพ้นนรกแก๊งสกิมเมอร์คิงโรมัน จากกรณีที่คนไทยถูกหลอกเข้าไปค้าแรงงานที่คิงโรมันนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวสารเพิ่มเติมขึ้นมาว่าทางการลาวได้ช่วยเหลือสาวไทยพ้นเงื้อมือแก๊งสแกมเมอร์คิงโรมัน พร้อมส่งข้ามชายแดนกลับไทยได้อีกแล้ว 3 ราย โดยมีชาวพะเยาชาวเชียงรายนะครับ เผยที่ผ่านมามีคนไทยถูกหลอกหนีกลับเองได้ และได้รับการช่วยเหลือมากกว่า 20 รายแล้วครับ โดยทางการสปป.ลาวได้นำตัวคนไทยที่ถูกหลอกให้ไปทำงานกับแก๊งสกิมเมอร์ในโครงการคิงโรมันเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วนะสปป.ลาว ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ต้นปี 2565 ที่ช่วยเหลือออกมาได้ 3 คน ส่งกลับคืนประเทศไทยณจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยนายภาสกรบุญยรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้มอบหมายให้กับนายกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเป็นตัวแทนฝ่ายไทยพร้อมกับท่านพันตำรวจเอกมนุวัฒน์กองสนามผู้กำกับตม.เชียงของและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัวคนไทยทั้ง3คนกลับเข้ามายังไทยเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เบื้องต้นพบทั้งหมดมีท่าทีอิดโรยแต่ก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีเมื่อได้กลับคืนสู่ประเทศทั้งนี้ครับคณะของนายกนกได้ขอบคุณทางการสปป.ลาวที่ช่วยเหลือคนไทยที่กลับมาซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวโดยเฉพาะระดับท้องถิ่นที่เป็นไปด้วยความแน่นแฟ้นแม้จะมีการปิดพรมแดนตลอดแนวเพื่อป้องกันโควิด -19 มาตั้งแต่ปี 2562 และเปิดให้ขนส่งสินค้าเฉพาะสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 เท่านั้นก็ตามครับทั้งนี้ครับทางผู้ที่เป็นเหยื่อนะครับได้เตือนมายังทุกท่านนะครับว่าหากมีใครมาชักชวนให้ไปทำงานในลักษณะนี้ก็อย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่ากลุ่มคนพวกขบวนการพวกนี้จะพยายามหลอกว่าจะมีเงินเดือนสูงรายได้ดีและจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแต่เมื่อเข้าไปทำงานแล้วก็กลับทำแต่สิ่งผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับแล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี